สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอิงจาก Autolifttech นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเนี่ยฮะรีวิวครับจอ Android iTouch ตรงรุ่นนะครับรถ New Pajero Sport นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวขับ 2 นะครับ จะไม่มีกล้องรอบคันมาจากโรงงานนะครับ ซึ่งลูกค้านะครับได้เข้ามาอัปเกรดนะฮะติดทั้งจอ Android และติดกล้องรอบคันนะฮะ360 องศา Data System แบบ 3D กับทางเราด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมภาพต่างๆ อันนี้บอกตรงๆว่าล้ำกว่าของศูนย์นะครับ เพราะของศูนย์ไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนมุมได้นะครับ นี่ฮะลูกค้าเป็นตัวขับ 2 เป็นกล้องถอยหลังธรรมดานะครับ ก็เข้ามาอัปเกรด ทั้งจอทั้งกล้องรอบคันนะฮะขอบอกว่าล้ำมากๆนะครับ นี่ กลายเป็นหรูดูดีแพงกว่าขับ 4 ไปแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ฮะพร้อมกับนี่ครับมุมภาพกล้องถอยหลังนะฮะชัดมากนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยจะมีความชัดเพราะว่าตัวนี้เซ็นเซอร์ชิปมันจะเป็นของ Sony นะครับ นี่ แล้วก็ ตัวนี้นะครับยังสามารถดูในส่วนของไฟล์ภาพต่างๆ ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ดูได้ทั้ง 4 มุมนะครับ บันทึกรอบทิศทางด้วย เช่นจะดูคลิปนี้นะครับ ก็ได้เห็นทั้ง 4 มุมเลยหน้าหลังซ้ายขวานะครับ เราสามารถเลือกดูทีละมุมได้นะครับ F คือ front นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ back ก็คือหลังครับ นี่ฮะ left ซ้าย right ขวานั่นเองนะครับ นี่ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ สามารถดูมุมต่างๆได้นะครับ นี่นะฮะพร้อมกับความคมชัดใหม่นะฮะทั้งกล้องที่เปลี่ยนใหม่ก็คมนะครับ เทพกว่าของศูนย์แน่นอนครับ และนี่ฮะจอฮะก็มีจอเป็นจอ Android นะครับ ก็จะมีทั้ง Netflix นะฮะสามารถโหลดแอปได้จาก Play Store นะครับ แล้วก็สามารถดู YouTube ได้นะครับ นี่นะครับเวลาเราจะเล่นนะครับ เราก็มาต่อ Wi-Fi นะครับโดยการที่เรานั้นจะแชร์ Hotspot นะครับ จากตัวมือถือเข้าไปนะฮะ เล่นกันง่ายๆนะครับ เดี๋ยวลองต่อให้ดูสดๆเลยนะครับ เนี่ย นี่กำลังเปิดแล้วนะครับ นี่ของอิงนะครับ รหัส 68 ตัว นี่ครับ แล้วก็ลองต่อกันดูเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็มาดูนะฮะ ลองเล่นสักแอปหนึ่งครับ เช่นแอป YouTube แล้วกัน นะครับ นี่ฮะ ล้ำมาของเดิมแน่นอน ขับไปนะครับ เราจะเข้าในส่วนของเกียร์ถอยหลังครับ ก็จะตัดมาแบบนี้นะครับ ล้ำๆกันเลยทีเดียวสำหรับการเพิ่มฟังก์ชันนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Autolifttech Fanpage นะหรือว่าโทรหาอิงก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นคุณตั้มหรือว่าน้องบูมก็ได้นะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ